สวัสดีครับโจฮักนะสารคามมาพบกับโจวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ แล้วก็สมุนไพรแล้วก็เรียนรู้สมุนไพรไปด้วยกันวันนี้ช่องรักสมุนไพรนะครับผมมาหาน้องชายผมนะครับวันนี้ ผมมีสิ่งที่นะครับดีๆสำหรับว่านวันนี้ท่านผู้ชมอาจจะเคยเห็นว่า ต้นรางจืดต้นยางจืดนะครับที่เป็นต้นไม้เถาแล้วก็เป็นไม้ยืนต้น แต่วันนี้เป็นไม้หัวท่านผู้ชมที่ชื่อว่า รางจืด หัวนะท่านผู้ชมเราก็จะมาดูกันเลยว่าอาการที่หลายๆคนเป็นนะครับไม่ว่าจะเป็นวัยทองนะครับแล้วก็วัยคนที่มีครอบครัวแล้วท่านผู้ชมก็จะมีอาการผิดสำแดงต่างๆมากมายไม่ว่าจะแค่ได้กลิ่นบางคนก็ได้กลิ่นผักชีฝรั่ง บางคนก็ได้กลิ่นแค่ทุเรียน บางคนได้กลิ่นผักชะอม นะครับก็ผลไม้ต่างๆมากมายที่ได้กลิ่นแล้วก็ยังไม่ทันกินเลยท่านผู้ชมก็คือว่าผิดสำแดงผิดยังไงก็คือมีอาการปวดหัวแล้วก็มีอาการอาเจียนอ้วกออกมานะครับบางคนถึงขนาดนอนเป็นวันเลยท่านผู้ชมและเราก็จะมีสมุนไพรดีๆมาบอกนะครับว่าโจจะชิมให้ดูก่อนเดี๋ยวค่อยมาดูหัวชัดๆว่าของเขาเป็นอย่างไรว่ารสชาติของหัวยางจืด ของว่าน รางจืดหัวเนี่ยเขาจะมีรสชาติเป็นอย่างไร กลิ่นเหมือนขมิ้นท่านผู้ชมแต่มันจะออกแบบขมน้อยๆแล้วซ่าๆนะครับซ่าขึ้นจมูกอันนี้ก็คือรสชาติของเขานะครับส่วนกลิ่นนี้มันจะขึ้นจมูกเหมือนขมิ้นเลยท่านผู้ชม ออกเลี่ยนๆขมๆหวานๆบอกไม่ถูกท่านผู้ชมเราต้องมาดูเนื้อในเขาเลยว่าเป็นอย่างไรนะครับ อ่ะวันนี้ได้ตากล้องสุดหล่อนะครับอาจารย์สุชาติอันนี้ก็คือเนื้อในออกจะเป็นเหลืองๆนะครับ ทีนี้เราจะกินยังไงท่านผู้ชมเราก็จะกินประมาณสัก 10-15 กรัมนะครับก็ประมาณนี้ได้นะครับ อันนี้คือกินสดๆแล้วกินน้ำตามได้เลยนะครับอย่างโจจะเคี้ยวให้ดูนะ กินน้ำหลังจากนั้นน่ะกินน้ำตามได้เลยอ่ะอันเนี้ย กินให้ดูเลยนะครับกินน้ำตามเลยว่า คนที่เป็น เกี่ยวกับผิดสำแดงเนี่ยคนที่มีครอบครัวแล้วส่วนมากจะได้กลิ่นผลไม้กลิ่นนู่นกลิ่นนี่นะไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวอะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมกินให้ดูเลยว่ารสชาติหลังจากที่เรากลืนไปแล้วมันเป็นยังไง โอ้เย็นซ่าท่านผู้ชมเหมือนโบตันเลยนะครับอันนี้ก็คือ เรามากิน ให้ดูกันแล้วทีนี้โจก็จะเอาหัวมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันว่า ปกติ รางจืดหัวเนี่ยท่านผู้ชมทราบไหมว่าถ้ามันตั้งอยู่ในระดับของพื้นดินอย่างเงี้ยนะครับ หัวเขาจะชันขึ้นมานะครับจะไม่นอนไปตามพื้นดินนะท่านผู้ชมหัวเขาจะมีการตั้งอันนี้คือสังเกตได้ง่ายๆนะครับส่วนเนื้อในเราก็ทราบแล้วนะครับ ทีนี้ นะครับเรามาดูกัน ชัดๆเลยอาจารย์สุชาติเป็นตากล้องให้นะครับว่าโจจะให้ว่าเป็นอย่างไรนะครับเนี่ย ลักษณะของเขาก็จะฉีกแนวออกทั้งสองข้างเลยท่านผู้ชมอันนี้หัวใหญ่ของเขานะครับอันนี้ก็จะเป็นหัวที่เป็นลำขึ้น นะครับ ขึ้นมาออกฉีกข้างทั้งคู่เลยนี่หัวที่ใหญ่นะครับก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกัน รางจืดหัวท่านผู้ชม คือกินแก้ผิดสำแดงต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวอะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมที่ผมว่าหลายๆคนนะไม่ว่าจะเป็นใบทองเนี่ยก็คงจะมีการผิดสำแดงมั่งบางคนบอกว่าได้แค่กลิ่น บางคนยังไม่ได้กลิ่น นะครับยังไม่ได้กินอะไรเลยก็ผิดแต่ว่าที่สำคัญคือบอกว่า เห็นแล้วมันเหมือนอุทานออกมาว่าโอ้ยผิดแล้วท่านผู้ชมแล้วก็มีอาการแบบจะอ้วกนะครับกินก็ผิด เห็นก็ผิดได้กลิ่นก็ผิดผิดสำแดงด้วยสมุนไพรว่านรางจืดหัวชะงัดนักแล